แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีเสียงเหมือนกับเศษอะไรแก๊กแก๊กแก๊กเหมือนแบบกำลังกระเด็นกระเด็นแล้วก็มาโดนกับหลังคารถซึ่งตอนนั้นเนี่ยเดาไม่ยากเลยครับมันคือการที่รถเนี่ยกำลังถูกฝังทั้งเป็นเลยฮะตอนนั้นเนี่ยโอ้โหใช้คำว่าสภาพจิตใจของคนตอนนั้นทั้งหมดเนี่ยรวมถึงเด็กเลยคือแย่ไปหมดเลยครับแม้แต่เอ็ดดี้เนี่ยถึงกับร้องไห้ออกมาเลยว่าแบบโอ้โหสภาพคือโดนฝังทั้งเป็นแล้วก็ต้องตายอย่างแน่นอนครับ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak และวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันอาทิตย์สลับกับกฎหรือรูนั่นก็คือรายการคดีปริศนาครับผมปรบมือฮะ สำหรับคดีปริศนาใน EP นี้นะครับก็ต้องขอบอกเลยว่าเราอยู่กันมาที่ EP ที่ 4 แล้วบอกตรงๆนะครับเหนื่อยชิบหายทำรายการหาข้อมูลเนี่ยโคตรจะเหนื่อยเลยครับคุณผู้ชมซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคดีที่ใช้คำว่าผมเนี่ยไปเจอคดีนี้มาจากต่างประเทศแล้วก็แบบว่าโดนน้องเนี่ยเขาเกริ่นมาก่อนด้วยก็ลองไปดูมาเฮ้ยมันน่าเอามาทำได้แล้วก็แบบให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ไปไขปริศนากันนะครับผมซึ่งคดีนี้เนี่ยโด่งดังเมื่อประมาณปี 1900 ต้นๆนู้นเลยในสมัยที่แบบว่ายุคนั้นเนี่ยยังไม่มีโทรศัพท์มือถือใช้งานกันอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าปีอะไรนะเขาไม่ได้ลงปีแบบชัดเจนไว้นะครับซึ่งคดีนี้นะครับผมนั่นก็คือคดีเรื่องของเด็กและคนขับหายไปจากรถบัสกว่า 25 ชีวิตไปอย่างปริศนาเลยนั่นเองครับ ผมบอกเลยว่าใครฟังจนจบเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าคุณผู้ชมต้องแบบกำหมัดอย่างแน่นอนครับผมเอาเป็นว่าเกริ่นแค่นี้ดีกว่านะฮะเพื่อเป็นการรอช้าเดี๋ยวเราไปเข้าคลิปกันเลยแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันนะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผมและถ้าพร้อมกันแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ ปุ๊บ สำหรับเรื่องของคดีความการหายไปของ 25 ชีวิตบนรถบัสเมื่อประมาณปี 1900 กว่าๆเนี่ยคืออย่างที่ว่ากันไปเลยครับเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเกือบ 200 ปีที่แล้วเลยซึ่งในยุคนั้นเนี่ยเราต้องขอพูดกันตรงๆว่าเป็นยุคที่เทคโนโลยีเนี่ยยังไม่ได้เข้าถึงมากเป็นยุคแรกเริ่มของคำว่าไฮเทคเลยก็ว่าได้ซึ่งในยุคนั้นนะครับก็จะมีการติดต่อสื่อสารผ่านวอไฮโซขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะมีโทรศัพท์บ้านและก็อย่างมากที่สุดเลยก็คือจะเป็นทีวีอะไรกันประมาณนี้ครับผมซึ่งสำหรับคดีนี้เนี่ยต้องขอบอกว่ามันเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาในบริเวณเขตชานเมืองหรือว่าเขตทางบ้านนอกบ้านนอกหน่อยๆนั่นแหละแต่เขาไม่ได้บอกเมืองไว้นะเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงฤดูร้อนพอดีและแน่นอนว่าเมื่ออยู่ในฤดูร้อนเนี่ยเขาก็ต้องมีการเรียนซัมเมอร์กันและการเรียนซัมเมอร์เนี่ยโอ้โหเด็กเนี่ยก็ต้องแบบหนาแน่นเป็นพิเศษการเดินทางต่างๆเนี่ยก็ใช้คำว่ารถลาเนี่ยติดกันหนาแน่นอย่างแน่นอนและก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณเกือบ 200 ปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยในยุคนั้นการมีรถส่วนตัวเนี่ยมันก็มีน้อยมากๆเช่นกัน การเดินทางโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนในยุคนั้นเขาจะใช้เป็นรถเมล์หรือว่ารถบัสนั่นเองครับ ซึ่งรถเมล์เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบรถเมล์ประจำทางใช่ไหมส่วนรถบัสเนี่ยเขาก็จะใช้แบบว่าเป็นประจำทางขนส่งนักเรียนอะไรกันประมาณนี้ และในตอนนั้นเนี่ยมันก็มีอยู่หมู่บ้านหนึ่งครับที่ใช้คำว่านักเรียนในหมู่บ้านนั้นเนี่ยเกือบทุกหลังได้เรียนอยู่ที่โรงเรียนเดียวกันหมดเลย แล้วมันก็เลยกลายเป็นจุดเหมาะที่จะรับนักเรียน แล้วก็ใช้คำว่าเป็นจุดหาตังของรถบัสประจำทางเลยก็ว่าได้ และรถบัสประจำทางที่รับส่งนักเรียนของหมู่บ้านนี้เกือบทั้งหมดเนี่ยมันก็มีเพียงหนึ่งคันเท่านั้น และใช้คำว่าเป็นขวัญใจของหมู่บ้านนี้เลยก็ว่าได้ โดยคนที่ขับรถบัสโรงเรียนคันนี้นั่นก็คือเอ็ดดี้นั่นเองครับ ซึ่งเอ็ดดี้เนี่ยตามนิสัยใจคอที่เขาบันทึกไว้ในคดีนี้นะเขาบอกว่าเอ็ดดี้เนี่ยเป็นคนที่นิสัยดีมาก เป็นขวัญใจของคนในหมู่บ้านเลย คือแบบเวลาไปไหนมาไหนคนก็ให้ของเอ็นดู แล้วก็รู้สึกว่าเอ็ดดี้เนี่ยเขาเป็นคนดี เพราะว่าอาจจะด้วยที่ว่าเขาเป็นพนักงานขับรถที่รับส่งลูกหลานของเขาในหมู่บ้านนี้เนี่ยคือตรงเวลามากๆและใช้คำว่าเอ็ดเนี่ยเป็นคนรักเด็กมากๆเลยก็ว่าได้ เด็กบางคนเนี่ยไม่มีตังค์กินข้าวเอ็ดเขายังเจียดเงินตัวเองเนี่ยให้เด็กเหล่านั้นไปซื้อข้าวกินก็เคยมีมาแล้วเช่นกัน ฉะนั้นเอ็ดดี้เนี่ยเลยกลายเป็นคนขับรถบัสประจำหมู่บ้านที่ใช้คำว่าเป็นขวัญใจและใช้คำว่าถูกไว้วางใจมากที่สุดในการรับส่งนักเรียนของหมู่บ้านนี้เลยก็ว่าได้ครับ และแน่นอนว่าในทุกๆวันเนี่ยเอ็ดเขาก็ทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีมากๆเลย แต่แล้ววันหนึ่งเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เนื่องจากว่ามันมีอยู่วันหนึ่งครับที่เอ็ดเนี่ยเขากลับมาส่งลูกๆของคนในหมู่บ้านเนี่ยช้าผิดปกติ ซึ่งโดยปกติเนี่ยตามเวลาที่บันทึกไว้คือเขาเนี่ยจะรับเด็กๆจากโรงเรียนมาประมาณ 17:30 น.แล้วมาถึงที่หมู่บ้านเนี่ยไม่เกิน 18 นาฬิกาเลย คือยังไงก็แล้วแต่ต่อให้มา late มากแค่ไหนเต็มที่เลยนะ ก็ไม่เกิน 5-10 นาทีแน่นอน แต่ในสำหรับวันนี้เนี่ยเวลามันล่วงเลยไปเกือบจนถึงเกือบ1 ทุ่มแล้วเอ็ดก็ยังไม่ขับรถมาสักที แล้วก็ไม่มีวี่แววที่จะมีรถบัสเนี่ยขับเข้ามาในหมู่บ้านนี้เลยครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยพ่อแม่ที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้ อาจจะมีรถชน หรืออาจจะมีแบบยางตรงยางแตกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า มันก็เลยอาจจะทำให้เกิดการล่าช้า ซึ่งเขาก็โอเครอไป แต่ทีนี้พอรอไปสักพักหนึ่ง1 ทุ่มผ่านไป2 ทุ่มผ่านไปรู้สึกว่ามันดึกเกินไปแล้ว มันไม่ใช่เวลาที่เด็กควรจะกลับบ้านแบบปกติแล้วไง ตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกกังวลใจมาก คิดว่าน่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นแน่ๆ ทางหนึ่งในครอบครัวที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยเขาก็เลยโทรไปแจ้งตำรวจว่าเนี่ยลูกของเขาเนี่ยหายไปแล้วก็แบบรถบัสของเรียนเนี่ยก็หายไปด้วย ซึ่งตำรวจก็รับเรื่องมาแล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้ แล้วก็แบบทำกระบวนการของตำรวจเขาไปอะนะซึ่งมันก็ต้องใช้ระยะเวลาระดับหนึ่งแต่ทีนี้เนี่ยมันก็ได้มีหนึ่งอย่างที่ทำให้ตำรวจเนี่ยต้องเร่งทำคดีณตอนนั้นเลย เนื่องจากว่าคนในหมู่บ้านนั้นเนี่ยเกือบทั้งหมดเลยเนี่ยได้โทรย้ำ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 ตำรวจจนทำให้ตำรวจเนี่ยไม่สามารถอยู่นิ่งๆได้เลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งรวมเคสทั้งหมดที่โทรแจ้งไปเนี่ยก็น่าจะราวๆประมาณเกือบ 30 เคสเลยตำรวจเนี่ยเขาก็ไม่รีรอเลยครับก็ออกลาดตระเวนหาเลยครับว่าเฮ้ยเขาแบบเกิดอุบัติเหตุหรือรถบัสตรงนี้มันหายไปไหนก็ออกตามหากันตั้งแต่ประมาณ 2-3 ทุ่มนู่นเลยจนเวลาเนี่ยล่วงเลยมาประมาณสัก4 ทุ่มกับ5 ทุ่มได้ก็มีข่าวดีเกิดขึ้นครับเมื่อมีรายงานกับตำรวจมาบอกว่าได้มีการพบเจอรถบัสคันดังกล่าวแล้วแล้วก็ทะเบียนเนี่ยได้ตรงกับทะเบียนที่ทางคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาได้แจ้งไว้ด้วยเขาก็ได้มีการกรูเข้าไปตรวจสอบกันรวมถึงพ่อแม่ของคนในหมู่บ้านนี้ก็ได้ไปตรวจสอบด้วยเช่นกันซึ่งเขาก็ดีใจเลยนะเพราะสิ่งที่เขาเห็นแวบแรกเนี่ยคือรถเนี่ยจอดอยู่นิ่งๆแล้วก็รถเนี่ยคือสภาพปกติไม่ได้มีรอยชนไม่ได้มีรอยยางแตกหรืออะไรเลยคือแน่นอนคิดได้อย่างเดียวเลยคือไม่มีอุบัติเหตุร้ายแรงแน่ๆแต่ทีนี้เนี่ยหลังจากที่เขาไปตรวจสอบภายในรถบัสเนี่ยเขากลับไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในรถบัสไม่ว่าจะเป็นคนสิ่งของหรือแม้แต่คนขับทุกๆคนหายไปอย่างไร้ร่องรอยเลยครับคือตรงเนี้ยสร้างความสงสัยและสร้างความงงงวยให้กับตำรวจแล้วก็คนในหมู่บ้านเป็นอย่างมากเขาก็แบบเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงมันเกิดเรื่องเหนือธรรมชาติเกิดขึ้นหรอคือตอนนี้เนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วมันก็เป็นเวลา5 ทุ่มกว่าแล้วเนาะสิ่งเดียวที่เขาทำได้ก็คือเขาก็ต้องวางกำลังไว้ตรงเนี้ยเพื่อแบบว่าอาจจะมีแบบเด็กๆโผล่มาว่าเฮ้ยอาจโดนลักพาตัวอะไรอย่างนี้เขาก็จะได้ดำเนินการเรื่องต่อทีนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ที่แบบลูกหายไปก็กระวนกระวายใจหลายครอบครัวนะก็รอแล้วรออีกจนเวลาผ่านไปถึงช่วงเวลาประมาณตี 3ตอนนั้นเนี่ยก็มีโทรศัพท์เนี่ยโทรเข้ามาในหมู่บ้านของแต่ละบ้านเลยนะที่แบบเด็กหายไปเนี่ยแล้วก็โทรแจ้งว่าตอนนี้ได้มีการพบเด็กที่หายไปทั้งหมดพร้อมกับคนขับเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนั้นก็สร้างความชื่นใจเป็นอย่างมากทำให้พ่อแม่หรือว่าครอบครัวที่แบบเด็กหายไปเนี่ยกรูกันเข้าไปที่สถานีตำรวจแล้วก็พบว่าลูกๆของเขาเนี่ยอยู่กันปลอดภัยดีแต่สภาพลูกของเขาเนี่ยกลับน่าสงสารมากๆเลยเพราะว่าลูกของเขาแต่ละคนเนี่ยเนื้อตัวเนี่ยสะบักสะบอมไปด้วยดินแล้วก็แต่ละคนเนี่ยผอมแห้งหน้าตาซูบเพรียวดูไม่มีแรงเลยเหมือนกับคนที่อดอาหารมาเป็นระยะเวลานานมากซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนก็สอบถามไปกับตำรวจว่าเหตุการณ์ตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ตำรวจเนี่ยเขาก็เลยได้ให้การกลับมาว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยได้รับการยืนยันจากคนขับรถหรือเอ็ดดี้มาว่าเมื่อเวลาเช้าตรู่ที่ผ่านมาเอ็ดดี้เนี่ยเขาก็ได้ไปรับเด็กตามหมู่บ้านปกติตรงเวลาเป๊ะๆเลยนะแล้วทีนี้เนี่ยเวลาก็ล่วงเลยผ่านมาช่วงบ่ายช่วงเย็นเอ็ดดี้เนี่ยเขาก็มารับเด็กตามปกติไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรน่ากลัวเลยแต่ทีนี้เนี่ยพอหลังจากที่เขาได้ออกจากโรงเรียนไปได้เพียงแค่ไม่ถึง10 นาทีจู่ๆก็มีรถตู้ปริศนาเนี่ยขับมาปาดหน้าเขาอย่างแรงเลยครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเอ็ดดี้เขาก็ไม่คิดว่าแบบจะมีเรื่องมีอะไรคิดว่าอาจจะแบบรถเขามีปัญหาหรือเปล่าก็เลยจะลงไปสอบถามทีนี้เนี่ยหลังจากที่เอ็ดเนี่ยเขาได้เปิดประตูลงไปปุ๊บสิ่งที่เขาเจอเนี่ยมันกลับไม่คาดคิดกว่าเดิมอีกเนื่องจากว่าคนบนรถตู้เนี่ย กรูลงมาประมาณ 3 คนเลย ซึ่ง 3 คนนั้นเนี่ยได้แต่งตัวแบบมิดชิดใส่เสื้อผ้าสีดำแถมมีการใส่อุปกรณ์ปกปิดหน้าตาอีกด้วย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ควักปืนออกมาจี้เอ็ดดี้พร้อมกับบอกว่าให้ขึ้นไปบนรถ และบอกให้ทุกคนเงียบแล้วให้ขับรถตามรถตู้ของเขาไป ซึ่งเอ็ดดี้เนี่ยรู้เลยว่านี่คือการปล้นชิงทรัพย์อย่างแน่นอน ซึ่งเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้เนาะเพราะเขาต้องดูแลเด็กกว่า 24 ชีวิตที่อยู่บนรถ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องยอมทำตามไปก่อน เขาก็เลยขึ้นไปบนรถบัสแล้วก็ได้มีโจร3คนเนี่ยขึ้นไปอยู่บนรถบัสนั้นด้วย เด็กที่เห็นแบบนั้นนะครับต้องขอบอกเลยว่ามันก็มีทั้งเด็กที่กลัวแล้วก็ไม่กลัวสำหรับเด็กที่กลัวเนี่ยก็คือรู้เรื่องว่าแบบอ่ะโดนปล้นแล้วก็แบบเห็นปืนอะไรอย่างนี้ แต่สำหรับเด็กที่ไม่กลัวเนี่ยคือเด็กเขายังไม่รู้เรื่องเลยด้วยว่าเขาโดนปล้นเขาคิดว่ามีผู้โดยสารเนี่ยเขาขึ้นมา แล้วทีนี้เนี่ยก็แบบมีการร้องห่มร้องไห้กันใหญ่เลยนะโจรเขาก็แบบบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยเงียบนู่นนั่นโอ้โหทีนี้เนี่ยบรรยากาศในรถเนี่ยค่อนข้างตึงเครียดมากๆเลยครับแต่จู่ๆเนี่ยก็ได้มีเด็กคนหนึ่งนะครับไม่รู้ตาสีตาสานะฮะเดินเข้าไปหาโจรคนหนึ่งแล้วก็พูดกับโจรว่าคุณน้าคุณน้าคุณน้าเป็นกระต่ายวันอีสเตอร์เหรอครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ทำให้โจรโมโหพอสมควรเลย โจรเนี่ยก็ตะคอกกลับไปเลยครับว่ากระต่ายอีสเตอร์บ้าอะไรกลับไปที่นั่งเดี๋ยวนี้ถ้าไม่กลับไปเนี่ยเดี๋ยวจะเอาปืนยิงเลยนะ เด็กเนี่ยก็ร้องไห้เลยครับเพราะโดนโจรขู่แล้วก็เสียงดังใส่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าทำไมเด็กถึงเรียกโจรว่ากระต่ายอีสเตอร์ ซึ่งคำตอบเนี่ยไม่ยากเลยครับเพราะการพรางตัวของคนสมัยก่อนหรือว่าการปกปิดหน้าตาในยุคนั้นเนี่ยคือมันไม่ได้มีแบบว่าไอ้โม่งดำที่ใส่ปุ๊บแล้วก็แบบโผล่มาแค่ปากกับตานึกภาพออกไหมคือสมัยก่อนอ่ะเขาจะใช้เป็นถุงน่องผู้หญิงครับทำการใส่ขึ้นมาแล้วก็ทำการผูกไว้ที่หัว ซึ่งพอผูกเนี่ยถุงน่องอ่ะมันยาว มันก็เลยโผล่ออกมาเป็นหางๆสองอันคล้ายๆกับหูกระต่าย มันก็เลยทำให้เด็กบางคนที่ใส่ซื่อเนี่ยคิดว่าเขาเป็นกระต่ายอีสเตอร์นั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เลยไปจุดประเด็นให้โจรเนี่ยโมโหขึ้นมาอีกบรรยากาศรถก็ตึงเครียดกว่าเดิมโจรเนี่ยก็บังคับให้ขับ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 ตามรถไปเรื่อยจนถึงจุดจุดหนึ่งเขาก็จอดรถครับหลังจากนั้นเนี่ยโจรที่อยู่บนรถบัสทั้ง3คนเนี่ยก็ได้ต้อนเด็กทั้ง 24 คนพร้อมกับผู้ใหญ่1คนเป็น 25 คนเนี่ยอัดกันไปบนรถตู้ที่เขาได้จอดรอไว้1คัน ซึ่งรถตู้คันนั้นเนี่ยถูกปิดด้วยเทปดำในกระจกทุกบานเลย คือเอาง่ายๆว่าไม่กะให้รู้เลยว่าเขาแบบเดินทางไปที่ไหน ก็คือโดนลักพาตัวหรือว่าโดนเรียกค่าไถ่อย่างแน่นอนครับ ซึ่งเขาก็ทำอะไรไม่ได้เนอะโอ้โหน่าสงสารมาก ลองนึกสภาพรถตู้คันเดียวอัดกันไปกว่า 25 คน อากาศแทบจะไม่มีหายใจเลยฮะ ซึ่งแน่นอนครับว่าบรรยากาศนั้นเนี่ยคนขับรถหรือว่าเอ็ดดี้เนี่ยเขาก็ต้องคุมสถานการณ์ให้ดีที่สุดนะ ก็เลยแบบว่าปลอบประโลมเด็กด้วยนั่นแบบใจเย็นนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกพอเวลาผ่านไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยรถก็จอดครับ ซึ่งเขาก็ไม่รู้เลยนะฮะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่ที่ไหน แต่รู้ตัวอีกทีก็คือพอเขาลงมาจากรถเนี่ยเขารู้สึกว่าเหมือนเขาอยู่ใต้ดินหรือเขาอยู่ที่เหมืองอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งตรงนั้นเนี่ยเขาก็ไม่รู้ชะตากรรมเลยครับว่าเขาจะโดนอะไรบ้าง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยโจร3คนนั้นเนี่ยก็ได้ลงมาจากรถตู้อีกคันหนึ่งที่ขับนำมาก่อน พร้อมกับต้อนคนทั้ง 25 คนเนี่ยไปในจุดที่ ลึกเกือบลึกที่สุดของเหมืองแห่งนี้เลยก็ว่าได้ ซึ่งพอไปถึงบริเวณห้องโถงใหญ่สุดที่แบบเป็นจุดที่น่าจะลึกที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็พบว่ามันได้มีหลุมอยู่หลุมนึงครับอยู่ตรงหน้าพวกเขาแล้วภายใต้หลุมนั้นเนี่ยมันมีเหมือนกับเป็นรถตู้ที่มีการมอดก็คือทำการเจาะฝากระโปรงด้านบนแล้วก็เปิดขึ้นมาครับและในบริเวณรถตู้นั้นเนี่ยเขาก็เห็นว่ามันมีแบบบันไดเนี่ยต่อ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 ลงไปเหมือนกับว่าเขาเนี่ยพยายามจะสื่อให้คนทั้ง 25 คนเนี่ยลงไปอยู่ในรถตู้ที่อยู่ใต้ดินนี้ก็เลยแบบไล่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 ให้ลงไปเรื่อยๆซึ่งพอเด็กเหล่านั้นได้ลงไป 25 คนคนขับรถคนสุดท้ายก็คือเอ็ดเนี่ยก็ลงไปเป็นคนสุดท้ายเลยซึ่งตอนนั้นเอ็ดก็เล่าว่าเขาเนี่ยโดนถีบลงมาด้วยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยโจรเหล่านั้นก็ทำการปิดฝาด้านบนทันทีเลยครับซึ่งในความมืดนั้นเนี่ยโอ้โหก็สร้างความโกลาหลให้กับเด็กๆเป็นอย่างมากเด็กมันก็กลัวความมืดอะเนาะกว่าจะใช้เวลาสักพักนึงเนี่ยที่จะปรับสายตาให้เข้ากับความมืดได้มันก็นานพอสมควรเลยตอนนั้นก็แบบนั่งร้องไห้กันปลอบกันใหญ่เลยครับแต่หลังจากที่ตาเนี่ยปรับสภาพได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็พบว่าภายในรถตู้ที่มีการ adapt ไว้เนี่ยมันมีทั้งฟูกนอนมีทั้งอาหารแล้วก็มีขนมรวมถึงน้ำอยู่ในนั้นเป็นอย่างมากเลยด้วยตอนนั้นเนี่ยมันเลยยิ่งสร้างความแบบงงงวยให้กับเอ็ดเป็นอย่างมากว่าเฮ้ยสรุปโดนปล้นหรือโดนเรียกค่าไถ่หรือโดนจี้คือเขาไม่รู้เลยครับว่าเขาอยู่ในสถานะไหนกันแน่แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับก็ต้องตกกระไดพลอยโจรเพราะว่าโจรเนี่ยมีอาวุธอยู่นึกภาพออกไหมคือต่อล้อต่อเถียงไม่ได้อะต้องอยู่ในพื้นที่นี้ไปครับแล้วพออยู่พื้นที่นี้ไปสักพักนึงเนี่ยเขาก็คิดว่าเดี๋ยวคงจะโดนปล่อยตัวไปแล้วมั้งคิดว่าโดนเรียกค่าไถ่แล้วล่ะแต่จู่ๆครับก็มีเสียงดังโครมดังขึ้นมาจากทางเพดานด้านบนครับซึ่งเขาก็ไม่รู้นะมันเกิดอะไรขึ้นแต่พอเขาเนี่ยพยายามจะปีนกระไดขึ้นไปแล้วดันออกไปเนี่ยมันกลับดันไม่ออกครับเหมือนกับมีอะไรบางอย่างขนาดใหญ่เนี่ยแบบหนักๆเลยนะวางทับกับประตูอยู่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีเสียงเหมือนกับเศษอะไรแก๊กแก๊กแก๊กเหมือนแบบกำลังกระเด็นกระเด็นแล้วก็มาโดนกับหลังคารถซึ่งตอนนั้นเนี่ยเดาไม่ยากเลยครับมันคือการที่รถเนี่ยกำลังถูกฝังทั้งเป็นเลยฮะตอนนั้นเนี่ยโอ้โหใช้คำว่าสภาพจิตใจของคนตอนนั้นทั้งหมดเนี่ยรวมถึงเด็กเลยคือแย่ไปหมดเลยครับแม้แต่เอ็ดดี้เนี่ยถึงกับร้องไห้ออกมาเลยว่าแบบโอ้โหสภาพคือโดนฝังทั้งเป็นแล้วก็ต้องตายอย่างแน่นอนครับและโจรเนี่ยก็แบบกลบจนมิดเลยนะมิดเสร็จปุ๊บยังโชคดีที่ว่าคานของรถเนี่ยมันยังไม่หักลงมาแต่คานของรถหรือว่าเพดานเนี่ยมันยุบลงมาค่อยๆยุบค่อยๆยุบด้วยน้ำหนักที่มันมากพอสมควรเลยนะมันก็เลยทำให้แบบเด็กยิ่งกลัวเข้าไปอีกแต่จู่ๆความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ครับเนื่องจากว่าหลังจากที่เพดานรถเนี่ยมันยุบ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 มานั้นจู่ๆประตูทางด้านหลังฮะมันก็งอจนสามารถเปิดได้ซึ่งพอประตูเนี่ยมันเปิดออกมาดินที่มันถูกกลบมาเพียงไม่เยอะเนี่ยมันก็ทะลักเข้ามาซึ่งเอ็ดดี้เนี่ยก็ได้ต้อนเด็กๆให้เข้าไปอยู่ข้างในสุดเพราะคิดว่าพอดินมันเข้ามาสักระดับหนึ่งแล้วเนี่ยแน่นอนว่าเขาเนี่ยน่าจะสามารถขุดออกไปได้เพราะมันจะมีบริเวณที่ดินเนี่ยถูกอัดแน่นอยู่กับดินที่โกยลงมาเขาเนี่ยคิดว่าดินที่โกยลงมาเนี่ยมันไม่เยอะและมันไม่ได้อัดแน่นขนาดนั้นถ้าเขาขุดออกไปเนี่ยน่าจะรอดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ต้องรีบพยายามขุดขุดขุดดินออกมาหลังจากนี้เนี่ยก็มีแสงสว่างโผล่ออกมาจากรูที่เขาขุดดินจนได้ครับซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจมากเพราะว่าแบบโห สติต้องดีจริงๆเลยนะสภาพนั้นคือคนธรรมดาคือสติแตกแล้วแบบกูยอมตายแล้วนึกภาพออกปะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ค่อยๆอุ้มเด็กออกมาทีละคนทีละคนทีละคนจนสุดท้ายเนี่ยอุ้มออกมาได้ทั้ง24คนและเขาเนี่ยก็ได้รีบพาเด็กทั้ง24คนนั้นออกมาจากเหมืองนั้นทันทีซึ่ง mission เนี่ยก็คล้ายๆกับ Impossible พอสมควรเพราะแบบก็ต้องลากเด็กออกมาทั้ง24คนนะแล้วก็ค่อยๆเดินออกมาเป็นระยะไกลพอสมควรแล้วก็ต้องสังเกตด้วยว่าโจรมันยังอยู่หรือเปล่าจนสุดท้ายเนี่ยโชคดีมากคือโจรเนี่ยมันได้หนีออกไปแล้วครับซึ่งเขาก็รีบออกมาแล้วก็แบบโบกลงโบกรถอะไรอย่างนี้จนสุดท้ายเนี่ยเขามาถึงสถานที่ที่ตำรวจอยู่แล้วก็รอดชีวิตมาได้นั่นเองครับหลังจากนั้นเนี่ยคดีนี้เนี่ยคนก็ปลอดภัยไปที่เรียบร้อยแต่คดีมันยังไม่โดนปิดนะแน่นอนว่าตำรวจเนี่ยก็ต้องหาผู้กระทำผิดตำรวจเนี่ยก็สืบเสาะไปนะครับสืบเสาะไปก็รู้ว่าสถานที่ที่พวกเขาเนี่ยถูกนำไปฝังเนี่ยมันคือเหมืองที่ยังถูกใช้งานอยู่ปัจจุบันและแน่นอนว่าคนที่จะสามารถเข้าไปในเหมืองนี้ได้แล้วก็รู้เส้นทางเนี่ยมันต้องเป็นคนในหรือว่าคนที่ทำงานอยู่ในพื้นที่นี้อย่างแน่นอนและพอตรวจสอบไปตรวจสอบมาก็พบว่าในช่วงระยะเวลา3วันหรือว่าประมาณ 4-5 วันที่ผ่านมาเนี่ยมันมีคนเหมืองอยู่2คนครับที่เขาเนี่ยเข้าออกเข้าออกเหมืองเนี่ยวันหนึ่งอ่ะไม่ต่ำกว่า10ครั้งซึ่งมันเกิดพิรุธเป็นอย่างมากแล้วรู้สึกว่ามันน่าจะแปลกตำรวจเนี่ยก็เลยเชิญตัวมาให้ปากคำจนสุดท้ายเนี่ยตำรวจเขาก็ซักไซ้ซักไซ้ไปมาแล้วโจรเนี่ยก็ได้ให้รับการสารภาพว่าเขาเนี่ยเป็นคนลักพาตัวเด็กทั้ง24คนแล้วก็คนขับรถ1คนไปฝังไว้นั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคดีก็เหมือนจะปิดจ็อบแล้วนะแต่ตำรวจเนี่ยเขาก็ยังสงสัยอยู่ว่าแล้วทำไมต้องจับไปฝังล่ะคือเหตุผลและมูลเหตุจูงใจเนี่ยมันมีไม่มากพอที่จะแบบตอบคำถามได้นึกภาพบอกว่าจะบอกว่ามีปัญหากับคนขับรถหรือมีปัญหากับพ่อแม่เด็กมันก็พูดยากเพราะว่าเอาเด็กมารวมกันถึง24คนน่ะคือมันเหมือนการเรียกค่าไถ่มากกว่าแต่จะเอาไปฆ่าแบบปกปิดเนี่ยมันก็ดูจะใจร้ายเกินไปอะนะทีนี้เนี่ยโจรเขาก็เลยแบบให้การที่ช็อกออกมามากๆเลยก็คือโจรเนี่ยต้องการจะเรียกค่าไถ่ครับแต่โจรเรียกค่าไถ่ไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าหลังจากที่โจรเนี่ยเขาได้นำตัวเด็กเหล่านั้นไปฝังแล้วเนี่ยโจรกำลังจะโทรเข้าไปหาตำรวจเพื่อที่จะบอกว่าเนี่ยได้ลักพาตัวเด็กมา24คนนะต้องการเงินเท่านู้นเท่านี้ให้ทำการเอาเงินมาวางไว้ที่นู่นที่นี่คือต้องการจะแบบสื่อสารกับตำรวจให้ตำรวจเนี่ยเอาเงินมาให้และจะปล่อยตัวเด็กไปแต่มันเป็นความโชคร้ายที่ดูโง่มากๆเนื่องจากว่าคุณผู้ชมจำได้ไหมมันมีอยู่ช็อตหนึ่งที่ผมบอกว่าคนในหมู่บ้านอ่ะประมาณ30ครัวเรือนอ่ะโทรไปหาตำรวจแบบคือเอาง่ายๆในยุคนั้นอ่ะมันมีโทรศัพท์ในการรับสายอ่ะเพียงแค่ไม่กี่เครื่องเว้ยในสถานีตำรวจเต็มที่เลยผมให้ 2-3 เครื่องแล้วมันเป็นโทรศัพท์บ้านอ่ะมันโดนแบบโทรกรูกรูกรูเข้าไปอ่ะแล้วสายของโจรอ่ะมันกลับโทรไม่ติดเว้ยมันโทรไม่ติดจนโจรเนี่ยถอดใจครับและคิดว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวกูกลับบ้านไปนอนพักสักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวกูค่อยโทรใหม่ละกันแต่หลังจากที่โจรกลับไปได้เพียงแป๊บเดียวเนี่ยตำรวจก็ตามตัวถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ปิดโดย happy ending นะครับโจรก็ได้รับโทษแล้วก็เข้าคุกไปเป็นที่เรียบร้อยแต่สำหรับเรื่องนี้เนี่ยที่มันน่าสนใจก็คือผมรู้สึกว่า มันปิดคดีได้น่าแปลกมากก็คือโจรเนี่ยโทรเรียกค่าไถ่แต่โทรไม่ได้เพราะสายมันซ้อนกันเยอะมากจนทำให้โจรเนี่ยท้อใจนั่นเองฮะ โอ้ยคือตอนแรกอะผมหาข้อมูลมาผมแบบไอ้เหี้ยคือทำไมวะทำไมมึงต้องเอาเด็กไปฝังวะแล้วแบบโหมันดู Mission Impossible มากเลยอะมันแบบแล้วมูลเหตุจูงใจหรือเหตุผลที่เขาทำคืออะไรคือผมมานั่งคิดอยู่นานมากจนผมมาอ่านมาถึงบรรทัดสุดท้ายฮะ โทรสายชนจนเหนื่อยแล้วก็ท้อแล้วก็เลยไม่โทรต่อรอโทรใหม่ตอนเช้ากูเหลือจะเชื่อจริงๆ ปริศนาที่ไม่สามารถบอกได้นะคุณผู้ชมคือโจรคิดเหี้ยอะไรอยู่ <laughs> เฮ้ยแต่อันนี้ผมคิดอยู่นะว่าทำไมต้องเอาไปฝังอันนี้ผมไม่เข้าใจก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าแต่ละคนที่ฟังคดีนี้อยู่นะอย่าขำอย่าขำอันนี้อยากรู้แต่ละคนคิดยังไงเกี่ยวกับโจรแก๊งนี้คิดว่าโจรเป็นยังไงโง่ฉลาดหรือแต่ละคนคิดยังไงลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมไว้หน่อยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ถ้าเกิดคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผมเอฟ pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ที่ด้วยถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราเจอกันสัปดาห์หน้าครับวันนี้วันจะมีเท่านี้ไปละบ๊ายบาย ปุ๊บ